สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจันดีจะมาเสนอแนะวิธีทำการบ้านวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเรื่องภาวะเงินเฟ้อ ภาวะเงินเฟ้อมีอยู่สามระดับนะคะระดับที่หนึ่งภาวะเงินเฟ้อระดับอ่อนก็คือก่อให้เกิดผลต่อระบบเศรษฐกิจของราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปสูงขึ้นไม่เกินร้อยละห้าต่อปีอันดับที่สองก็คือภาวะเงินเฟ้อระดับปานกลางค่าครองชีพสูงประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะได้รายได้ไม่เท่าเดิมเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ ร้อยละห้าแต่ไม่เกินร้อยละยี่สิบต่อปีนะคะต่อไประดับที่สามนะคะก็คือภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงประชาชนได้รับความเดือดร้อนราคาสินค้าสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่าครองชีพลดลงนะคะแทบจะไม่เหลือเลยเงินเดือนแต่ละเดือนนะคะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะคะทำให้สินค้าบริการสูงมากกว่าร้อยละยี่สิบต่อปีนะคะทีนี้เรามาดูสาเหตุนะคะภาวะเงินเฟ้อมีอยู่สองประการคือหนึ่งสาเหตุที่เกิดจากภาวะเงินเฟ้อด้านอุปสงค์ อุปสงค์ก็คือความต้องการสินค้าและบริการของประชาชนในระบบเศรษฐกิจมากกว่าปริมาณนะคะส่งผลให้นะคะระบบเศรษฐกิจนะคะความต้องการผู้บริโภคการค้านะคะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือ ภาวะเงินเฟ้อด้านอุปทานอุปทานก็คือความต้องการซื้อต้นทุนการผลิตผู้ประกอบการสูงขึ้นผู้กระทำผู้ซื้อนะคะน้อยลงการผลิตสูงแต่ผู้ซื้อน้อยลงนะคะสินค้าบางอย่างอาจจะราคาแพงขึ้นนะคะความต้องการของผู้ซื้อน้อยลงนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาและผลกระทบนะคะภาวะเงินเฟ้อเกิดจากความต้องการการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะความต้องการการผลิตสูงขึ้นแต่ระดับราคาที่เราต้องการเนี่ยก็สูงเหมือนกันจำนวนผู้ซื้อน้อยนะคะ การทำงานแต่ละเดือนเจ้านายเอารัดเอาเปรียบมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะแนวทางแก้ไขก็คือการเพิ่มนะคะการเพิ่มทุนสำรองนะคะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือเงินฝากตามธนาคารที่เราฝากนะคะเงินออมของเราสถาบันการเงินบางสถาบันการเงินก็ ให้เราไป กู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยในราคา พอประมาณนะคะในราคาต่ำนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะให้นักเรียนเขียนนะคะภาวะเงินเฟ้อเป็นแผนผังความคิดนะคะให้นักเรียนทำนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูจันดีส่งทุกวันอังคารนะคะที่ผ่านมา และก็กลับไปดูในหนังสือทบทวนในหนังสือตำรับตำราหน่วยที่สี่นะคะหน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ การบ้านตรงนี้นะคะทำได้เลยนะคะไม่ต้องลอกโจทย์ทำลงในสมุดเลยนะคะครูจันดีขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ